สวัสดีครับ ช่วงชวนเพื่อนอ่านวันนี้เรามาอ่านต่อกัน ที่หน้าหนึ่งร้อยสี่นะครับ ลักษณะพิเศษ สาม อย่างของคนโชคดี ตลอดหลายปีที่ผ่านมางานวิจัยด้านจิตวิทยาพบว่านิสัยของคนเรานั้นสามารถอธิบายได้ด้วยลักษณะเฉพาะเพียง ห้า ประการ หรือที่เรียกว่า Big Five ซึ่งประกอบด้วยอารมณ์ร่วมหมายถึงความสามารถในการอ่านบรรยากาศและสิ่งรอบตัว หรือมีแนวโน้มที่จะเกิดความรู้สึกร่วม และพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นสรุปสั้นๆก็คือจิตใจอ่อนโยน ความซื่อสัตย์หมายถึงความสามารถในการบังคับตัวเอง เช่น ควบคุมตัวเองได้หรือไม่ มีจิตใจเข้มแข็งหรือไม่ พูดโกหกหรือไม่ เป็นต้น การเข้าสังคมหมายถึงการชอบเข้าสังคมกระตือรือร้น เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ความแปรปรวนของอารมณ์หมายถึง ความสามารถในการรับมือกับความเครียดหรือความกดดันของคนรอบข้างได้หรือไม่ ขี้กังวลหรือ ตื่นเต้นง่ายแค่ไหน จิตใจเปิดกว้าง หมายถึงการแสดงความคิดสร้างสรรค์ ความสนใจ และชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ดังที่เคย พูดถึงก่อนหน้านี้ ดอกเตอร์ไวท์แมน ได้เคยสำรวจลักษณะ นิสัยพื้นฐาน ห้า ประการระหว่างคนโชคดีกับคนโชคร้ายว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ จนได้ผลลัพธ์ที่น่าสนใจเรื่องหนึ่ง คนโชคดีกับคนโชคร้ายมีจุดแตกต่างกันเพียง สาม จุดที่เด่นชัดได้แก่การเข้าสังคม ความแปรปรวนของอารมณ์และจิตใจที่เปิดกว้าง ส่วนอารมณ์ร่วม และความซื่อสัตย์นั้นไม่พบความแตกต่างระหว่างคนโชคดีกับคนโชคร้าย คนโชคดีเป็นพวกชอบเข้าสังคม คนโชคดีดูเหมือนจะมีเรื่องของอารมณ์ร่วมและความซื่อสัตย์ แต่การทดลองทำให้เห็น ว่าความจริงแล้วไม่ใช่ บางทีเราก็รู้สึกว่าทำไมคนโชคร้าย ทั้งที่ดูเป็นคนที่ เห็นใจผู้อื่นและซื่อสัตย์ขนาดนั้น อาจเป็นเพราะว่าคนที่มีอารมณ์ร่วมและความซื่อสัตย์ โดยมากมักไม่กล้าปฏิเสธที่จะ เมื่อผู้อื่น ร้องขอความช่วยเหลือ ต้องจำใจทำงานที่ไม่อยากทำหรือพยายามทำงานที่ต้องแบกแบกรับความรับผิดชอบสูงมากจนเกิน ไปจน เอ่อ เกิดเป็นผลเสีย มีโชคร้าย หรือว่าเช่นล้มป่วยเป็นต้น ส่วนจุดแตกต่างที่ชัดเจนของนิสัยที่เหลืออีกสาม สามอย่างคือ เรื่องที่ดูง่ายที่สุดเห็นจะเป็นการเข้าสังคม หากจะถามว่าทำไมคนที่ชอบเข้าสังคมถึงโชคดี นั่นคงเป็นเพราะว่าเขามีกิจกรรมมากกว่าคนอื่น คนที่ต้องเจอคนเยอะๆ รู้จักคนเยอะๆ ไม่ใช่แค่เป็นฝ่ายไปร่วมงานปาร์ตี้ของคนอื่นเท่านั้น ส่วนใหญ่ยังเป็นคนจัดงานปาร์ตี้เองด้วย ดอกเตอร์ไวท์แมนเรียกสิ่งนี้ว่าแม่เหล็กความสัมพันธ์กับผู้อื่น คนประเภทนี้มีความสามารถในการทำความรู้จัก ความสามารถในการเชื่อมคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งสูง หากยกตัวอย่างใกล้ตัวเช่น คุณป้าแม่สื่อทั้งหลาย พอได้ยินว่าคนหนุ่มสาวคนไหนยังโสด แล้วจะทนอยู่เฉยไม่ได้ แม่สื่อส่วนใหญ่มักจะมีลักษณะแบบนี้ เมื่อทำแบบนี้แล้วจะเกิดผลอะไรบ้าง แน่นอนว่าอย่างแรกคือมีโอกาสได้เจอกับคนใหม่ๆมากขึ้น และมีโอกาสได้สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่นเพิ่มขึ้นด้วย การได้พบกับคนจำนวนมาก โอกาสที่จะได้เจอกับคนที่เกื้อกูลเราก็มีมากขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้การให้ความสำคัญกับการคบค้าสมาคม ก็เป็นลักษณะพิเศษของการชอบเข้าสังคม พวกเขามักส่งการ์ดอวยพรตามฤดูกาล การ์ดวันเกิด ดูแลความสัมพันธ์ของคนรู้จักและเพื่อนสนิทอยู่เสมอ เมื่อมีความสำคัญกับเครือข่าย เพื่อนที่ตัวเองสร้างขึ้น มันก็ขยายต่อไปเป็นเครือข่ายและโชคดี โชคที่ใหญ่ขึ้นอีก นักวิชาการด้านสังคม ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า โดยเฉพาะและโดยเฉลี่ยแล้ว มนุษย์เรามีชื่อคนรู้จักที่สามารถนึกออกได้ทันทีประมาณ สามร้อย คน เช่น A รู้จัก B ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง นั่นหมายความว่านอกจาก B ยังมีคนรู้จักที่สามารถนึกชื่อได้ทันทีอีก สามร้อย คน แสดงว่า A สามารถเข้าถึง สามร้อย คนได้ด้วยระยะหนึ่งการจับมือ B ผมขอแนะนำครับ คุณ A นี่คือคุณ C เพื่อนผมเอง C สวัสดีครับ คุณ A ผม C ครับ คุณ B เล่าเรื่องคุณไว้เยอะเลย พูดแล้วก็จับมือทักทาย นี่เรียกว่าระยะหนึ่งการจับมือ หากสมมุติใน หากสมมุติว่าในคนรู้จัก สามร้อย คนนั้น มีคนรู้จักที่นึกขึ้น นึกชื่อได้อีก สามร้อย คน ในทางทฤษฎีจะมีจำนวนคน เก้าหมื่น คนที่เราสามารถเข้าใกล้ในระยะที่สอง การจับมือ เดี๋ยวเรามาอ่านต่อกันนะครับ ผมอ่านถึงหน้าหนึ่งร้อยหก บทนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็ขอชวนเพื่อนมาอ่านหนังสือกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ